พี่คะอีกรอบได้ไหมคะ หนูเขินเขิน แหม มาไม่ทันตั้งตัวขออนุญาตนะคะพี่ๆในห้องสมุด นะคะก็เพลงนี้ค่ะหนึ่งคนพิเศษอย่างที่น่าจะได้ฟังทางครูกันบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ มาร้องให้ฟังสดๆประกอบกับการทำ pop up card แล้วกันนะคะเชิญฟังค่ะ
กับความรู้สึก สิ่งดีๆที่เธอนั้นให้กัน ตลอดเวลา ไม่เคยจืดจางหรือลบหายไป เป็นเครื่องพิสูจน์ ปฏิทินจะเปลี่ยนสักเท่าไรรักแท้ยังคงมีจริง ไม่ว่านานแสนนานเท่าไรแต่หัวใจ เรานั้นใกล้กันถึงไกล ก็ยังคงคิดถึงกันเพราะเธอ คือคนสำคัญที่ใจ จะเก็บเอาไว้ผู้เดียว หนึ่งชีวิตที่ฉันนั้นมีอยู่ขอแค่มีเธอเคียงข้างขอให้เธอนั้นร่วมทางเดินไปด้วยกันบอกรักซ้ำๆเหมือนวันก่อนฉันต้องการได้ยินอยู่ทุกวันคิดถึงทุกเวลาขอให้รักกันไปนานๆอยู่เคียงข้างกันตลอดไป เกรงไปด้วยนะ <laughs> ร้องกระซิบไปด้วยเลยนะคะ หนึ่งคนพิเศษ ทำให้ฉันหัวเราะและยิ้มคนเดียวคือเธอเท่านั้น เพราะความผูกพันที่ให้มากมาย ขอบคุณทุกอย่าง ที่เธอมีกันทั้งหัวใจ รักเธอคือเธอคนเดียว ไม่ว่านานแสนนานเท่าไรแต่หัวใจ เรานั้นใกล้กันถึงไกล ก็ยังคงคิดถึงกันเพราะเธอ คือคนสำคัญที่ใจ จะเก็บเอาไว้ผู้เดียว หนึ่งชีวิตที่ฉันนั้นมีอยู่ขอแค่มีเธอเคียงข้างขอแค่เธอนั้นร่วมทางเดินไปด้วยกันบอกว่ารักซ้ำๆเหมือนวันก่อนฉันต้องการได้ยินอยู่ทุกวันคิดถึงทุกเวลาขอให้รักกันไปนานๆอยู่เคียงข้างกันตลอดไป
มีแอบดูด้านบนด้วยนะคะ
หนึ่งชีวิตที่ฉันนั้นมีอยู่ขอแค่มีเธอเคียงข้างขอมีเธอนั้นร่วมทางเดินไปด้วยกันบอกว่ารักซ้ำๆเหมือนวันก่อนฉันต้องการได้ยินอยู่ทุกวันคิดถึงทุกเวลาขอให้รักกันไปนานๆอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ตลอดไป ตลอดไป ฉันจะรักเธอตลอด
ขอบคุณค่ะ ขอได้รับความขอบคุณจากห้องสมุดด้านข้างนะคะ ไม่โวยวายกันนะคะ ก็หนึ่งคนพิเศษค่ะความหมายดีๆไปแล้วนะคะ วันนี้มาร้องซิงเกิลนี้ให้ฟังเนี่ยเดี๋ยวไป ภูเก็ต <laughs> นะคะกับครูอีกเหมือนกันน่าจะเอาเพลงนี้ไปฝากอีก แล้วก็น่าจะมีซิงเกิลใหม่ด้วยนะคะ ยังไงก็ติดตามกันละกันใครที่ กดเก่งๆเล่นเกมเก่งๆคราวนี้ต้องยกกันมาทั้งบริษัทอีกแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เอาให้ครบ 50 คนแล้วก็ไปฟังซิงเกิลใหม่พันที่นู่นแล้วกันนะคะ ยังมีอีกหนึ่งเพลงค่ะที่เขาเรียกว่า มาแบบติดลมบนแล้วจริงๆนะคะตอนนี้ ขอเสียงปรบมือเบาๆแต่จริงใจให้กับพี่นัทศักดาธรด้วยนะคะ